โปรไฟล์ by Seed
สวัสดีครับ อยู่พวกเรา TNP Review นะครับ อยู่ในช่วงขิงมาโชว์กับ
โปรไฟล์ by Seed
โปรไฟล์ by Seed อ่านี่คือ deck ที่ที่หนึ่งที่ได้ seed นะครับ ก็เราจะมารีวิว list นี้ให้ดูว่า list นี้เป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้าง เออ deck มันจะหน้าตาคุ้นๆหน่อยนะครับโอเค
ก็คือก็คือจะเป็น deck ที่เป็น mirror match ตอนแรก list เหมือนกันเป๊ะ
ใช่
แต่กูตกรอบแรกครับผม
เออโอเค ซี โอ ตกนะครับทั้งทั้งเขาทั้ง ซี โอ มาเริ่มกันที่ ตัวเริ่ม
ตัวเริ่ม White Rider ไม่ใช่ White Rose นะครับ
ไวโรส
เทคตัวเริ่มปกติเลย
แล้วกูต้องมาพูด skill ใหม่นะ
อ่ะ
อ่ะ
ออเดอร์เกรดสาม
ออเดอร์เกรดสามที่อ่า สามารถลุก <laughs> ลุกได้นะสามารถลุก rear ได้
อ่างั้นงั้น rear guard ได้นะครับ อ่า ตามออเดอร์นะครับ
เป็นของหลักของ deck อันหนึ่งที่เอาไว้ปิด
แต่เราจะใส่แค่สองใบ
แต่เราใส่ก็สองใบ
โอกาสใช้มัน
อ่า ใช่ มัน มันเป็นการ์ดที่ฟาร์มไม่ได้ เป็นท่าปิดอย่างเดียวนะครับ
ของโกง
อันนี้แหละต้องเต็ม
อ่า ของโกงนะครับ ต้องใส่สี่เท่านั้น เป็นออเดอร์หูแมวนะครับผม ออเดอร์หูแมวนะครับ เมื่อ เมื่อมันแปะเนี่ย มัน soul blast หนึ่งแล้วจั่วได้นะครับ
แล้วก็เทคสุดโกงข้างล่างบอกว่าใน turn ตัวเองครับ ถ้าเกิดเป็นการเป็น summoner บวกแถวหน้า สองพัน นะครับ stack ได้
อ่า stack ได้ ก็คือบวกแถวหน้าทั้งหมดนะครับผม
ออเดอร์เจ็ดหนึ่ง
ออเดอร์เกณฑ์หนึ่งนะครับ Cat Eye Stone
อ่า เป็นใบคืนของที่ดีนะครับ สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับ อ่า สำหรับ skill ขออนุญาตแปะลิงก์ลิงก์คลิปรีวิว
อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปลิงก์ไว้ให้รูปคลิปที่แล้วไว้ให้นะฮะ
แปะการ์ดซ้ำเข้าไปอีก
เออ
อ่า ต่อไปเป็น
แมว
เมลซัมมอนเนอร์นะครับผม เป็นตัวฟาร์มอย่างดี แปะออเดอร์เพิ่มได้เนาะ
ใช่
อ่า แล้วก็ เปลี่ยนมือได้ด้วย บวกพลังได้ด้วยนะครับผม
แค่นั้นเลย
อเนกประสงค์มากเลยตัวนี้
ตัวตี ตัวตีไปวอคิดี้
อ่า เป็นตัวตีตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขาเขาเก็บ normal unit นะครับ แล้วก็บวกพลังตัวเองหนึ่งหมื่นนะครับผม
ตัวเดียวที่ไม่ได้อยู่ในบล็อกเอาไปเลย
ต่อไปนะครับเป็นโปรโมนะครับ โปรโม ไฮพีท มาการเรต้านะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เทคบนเราไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช่เทคล้าง
อ่า เทคบนคือ พี จี ที่ใส่ได้เกินสี่นะครับ แต่เราจะใช้แค่เทคล่าง เทคล่างบอกว่า เมื่อลงนะครับ van rear ได้นะครับ จ่าย cost counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ search อ่า search อะไรบ้างนะ อ่าโคไลท์
อาโคไล
พีทมอง
มอง
อ่า ไม่เกินหนึ่งใบจะกองลง rear guard นะครับ แล้วถ้า อ่า Accel ของเราเนี่ยมีสองใบหรือต่ำกว่าเนาะ ก็จะได้ gift Accel เพิ่มหนึ่งใบนะครับ ใบนี้คือมาปั๊ม gift ล้วนๆเลย ต่อไปนะครับ Female Hunter ล้อเล่น
ไม่ใช่ female hunter
เออใช่
Female Summoner นะครับ เป็น เป็นตัวเพิ่มพลังที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเทคทิ้งมือของเขาเนี่ย มันเพิ่มได้ทั้ง turn เนาะ
ใช่บนทั้งเธอเลย
แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หาหาออเดอร์ได้
ไว้เถอะ
อ่า โอเค
แต่มันต้องใส่อยู่แล้วเพราะมันเป็น gen ride
อ่า มันเป็นลายลายนะครับผม ต่อไปเป็น
น้องหมา
น้องหมาบาบาบู
บูบู
อ่า อันนี้ตัวนี้คือยืนหนานอก turn ได้นะครับ และเป็นตัวบุกตัวหนึ่งที่ดีมาก
เอาฮู
อ้าวฮูฮูอ่าฮูกฮูกนะครับฮูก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 สามารถเรียกพวกเพิ่มได้ครับ
ฮู
แล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้ด้วยนะครับผม
เงวเงว
อ่าน้องแมวเชนไลท์นะครับ ใบใบนี้นะครับเป็น เป็นใบที่เป็น ride line นะครับ เฮ้ยอย่าขำมองกล้องดิ แล้วก็เทคล่างนะครับ เมื่อ boost สามารถคืนออเดอร์จากหลุมขึ้นมือได้นะครับ ก็เหมือนใจใบนี้เก็บออเดอร์แล้ว turn หน้าเราก็ ride อ่าเกรดสามใบนี้เพื่อได้จั่ว
ชิโนบิกุ้ง ชิโนบิ
ชิโนบิกุ้งนะครับผม
แต่แต่ตัดหน้ามันแปลก
ฮะ อาชิโนบิกุ้งนะครับ ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ มันชื่อชิโนบินะครับ ส่วนกุ้งนี่เป็นโค้ดลับโค้ดลับโค้ดลับของช่องเรา
อ่าเป็นเป็นบุคเป็นเป็นบุคคลลึกลับ
อ่าใบใบนี้นะครับ เป็นใบขุดที่ดีใบหนึ่งเลยนะครับ ถ้าถ้ายิ่งมีออเดอร์เยอะใบใบนี้จะขุดอะไรก็ได้จะเก่งมาก
Female เทควันโด
Female Taekwondo นะครับ เป็นตัวเพิ่ม wave กดดันได้ดีนะครับ เวลาอีกฝ่ายใกล้ใกล้ตายเงี้ย damage เยอะๆนะครับ ใบใบนี้เป็นตัวกดดันที่ดีที่สุดเลย ต่อไปกูรู้
เอาฮูกไป
กูรู้ไอเวนอ่าฮูคูใบนี้นะครับ
เอาฮูกไป
เป็นใบหาออเดอร์เกนหนึ่งนะครับ แล้วก็ boost บวกพลังข้ามเส้นได้นะครับผม
อ่ะมีเทค เออพีจี
พี จีครับ
แล้วก็จริงๆ trigger เป็น trigger มาตรฐานเลยครับเรื่องนี้ ก็คือพูดตรงๆแล้วก็คือมันก็คือ
อ่า
ที ดี
อ่า มันก็คือ trigger ที ดี ทั้งหมดนะครับ
โปรโม
เออมีมีอ่าใช่ ที ดี บอก promo แค่ใบเดียวนะ
ก็คือราราคา deck นี้จะอยู่ในราคาที่จับต้องได้
เออ
ถ้าถ้าซื้อจริง ๆ นะครับ ก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้อ่ะ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่า
อ่า
อ่าอ่าจ็อบ Shopee ที
shop ชื่อชื่อ shop เลย
เอ็น พี Card Shop ครับผมครับ
เออ อันนี้จะบอก combo ได้ไหม
อ่ะ combo combo ของ deck นี้นะครับ
อ่าตัดตัดก่อน
อ่ะ
ตัดโยม
ตัด
combo ยังไง
เลย
เออแล้วผมไม่ได้มาเอาไง
ครับพี่เดชตั้ง ตั้งแวนเรียงไง
แล้วให้พี่ส่งมาให้
อ่ะเอา full combo
ว่า
เออเออ
ที่สุดที่ทำได้
น่าจะใช่ full combo
ที่สุดเท่าที่ทำได้
อ่า full combo ที่สุดเท่าที่มโนไหวนะครับผมก็
แป๊บนึงพี่อันนี้ผมตัดแล้วผมจะตัดเข้าภาพตรงนี้ที
คอนแทนละเอียด
อ่ะ full combo
เอาแบบไหนอ่ะเอา combo แบบลง
ไปไปไหนอยู่ไหน
ถ้าปิด หรือตั้งแต่เกตหนึ่งเอาตั้งแต่เกตหนึ่งอ่ะ
อ่ะเราเราเราก็ ride เอาก็ ride ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็
ใช่
turn ต่อไปเนี่ย เราเราเล่น combo ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่
อ่ะสมมติ สมมติเรามโนเลยเราเราไม่ต้องนึกถึงการเล่นจริงก็ได้ อ่ะเรา combo ไปคือยังไงเราก็ ride ติดอยู่แล้ว ถ้าเราโจเกนหนึ่งขึ้นถูกไหมครับอ่ะแล้วสมมติว่ามันมี turn ฟุกฟุก
โอ้
โอ้ย
ย
กูเลยอ่ะ
เออ
โอ้
สมสมมติ turn นี้เป็น turn ปิดเลยนะครับ เราวางแมวไว้ อ่ะสี่ใบสมมตินี้ฟุกที่สุดแล้วนะครับ
ฟุกวางไว้ที่สี่ใบ
ฟุกฟุก อ่ะ
เอาตัวนั้นลงหมด
อ่ะสมมุติเราฟุกมากเลยเราฟุกมากเลย
มันถ้าอย่างนั้นต้องมีสามใบดิพี่
อ่ะเราฟุกมากเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้คือโคตรฟุกอ่ะอันนี้คือฟุกมากๆ
อ่ะเราจะลงอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็น full combo หน่อยนะครับผม อ่ะสมมติเทอนี้เราเล่นออเดอร์ตัวนี้อ่ะ เล่นออเดอร์ตัวนี้ปุ๊บพอเสร็จนะครับมือเราป๊อกมากเลยนี่เรามีวาคิลี่เราเก็บ
มือเราป๊อกมาก
เราเก็บใช่ไหมครับแล้วเราบวกอีกหนึ่งหมื่น
มือเราโคตร มือเราโคตรป๊อก
เฮ้ยเกินเกินมันเลยมันเลย
เอามาเลย อันนี้เห็นปะตรงนี้เห็นปะ
มันเลยกูบอกว่ามันเลย
เราจะแปะไงให้เห็นนะ
ใหม่
ถ่ายใหม่ อ่ะก็คืออันนี้เราเราป๊อกสุดๆแล้วนะครับคือคือเรามีแค่แถวหน้าก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ
โคตรบอกอะถ้ามือแบบนี้ได้ชนะไป
เทเทควันโดอีกตัวไหม
อาเทวันโดมาสองตัวเลยพี่มาหน้าหลังเนี่ยเนี่ยป๊อก
อ่าอ่าสมมติสมมติมีแค่นี้ก็ได้อ่ะ
มันก็ป๊อกเกินสองเอ็กซ์เลยโอ
มือแบบนี้ชนะเกมไปเลย
เอาพูดยังกับมึงทำไม่ได้
เดี๋ยวรอดูคลิปอันนี้แข่ง
อ่ะรอดูคลิปแข่งนะครับ
อ่าคือคือมันเป็นมันเป็นเน็กจวดที่ค่อนข้างแรงนะครับก็เลยแบบโอกาสที่ combo แบบนี้ขึ้นอ่ะอาจจะ
บ่อยหน่อย
อาจจะบอด
อ่ามีโอกาสเยอะเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ออเดอร์แมวเนี่ยอาจอาจจะยากหน่อย
ติดแบบนี้ออเดอร์แมวไม่มีใครสู้กันหรอกจริงๆ
อ่ะเรามาเริ่มทำ combo กันเลยดีกว่า combo ก็คือเราเราเราจะเก็บ normal unit
จริงแค่ ติดออเดอร์แมว โซไม่ได้
เราจะเก็บ normal unit เพื่อให้ unit นี้บวกหมื่นถูกต้องไหมครับอ่ะแล้วแชร์แถวหน้าบวกแปดพันเนาะอ่ะเราก็เริ่มตีเลย
แปดพัน เอ้ยอยู่ไหนวะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแถวหน้าบวกแปดพันตรงนี้เห็นได้ไหมเนี่ย
อ่ะมันเป็นแถวหน้าบวกแปดพันพอเสร็จ
ไอ้บ้านเนี่ยไอ้บ้านเนี่ยหกหมื่น
อ่ะพอเสร็จปุ๊บ อ่ะสมมุติเรา run text คนนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าบวกห้าพัน
ทิ้งทิ้งบวกห้าพัน
อ่าฮะไอ้นี่บวกห้าพันตลอดอยู่แล้ว
อ่านี้ยังเวอร์เลยอ่ะสมมุติเราให้คนนี้ตีเปิดก็ได้
อืม
ตีหมื่นเจ็ดใช่ไหมครับทิ้งมือบวกอีกห้าพัน นะครับค่อนข้างเวอร์เลยทีเดียว
ไม่พอ
อ่ะ พอเสร็จปุ๊บเราเราต้องตียังไงต่อดีครับ
ถามเนี่ยถามแชมป์ดิถามถามซีดดิ
อ่าทำแชมป์ทำแชมป์
ได้บอกไป
แต่จริงๆนะครับเราเราสามารถเลือกได้หมดเลยว่าเราจะควรเอาอะไรตีถ้าสมมติเราใช้คนนี้ตีก็ได้ครับตีหมื่นแปดบวกอีกแปดพันสองหมื่นหกเข้าไปแล้วอ่ะอย่างน้อยก็ทะลุกาดแน่นอน
มันอย่างนี้ว่าอย่างนี้ว่านี่นี่นี่แล้วก็เทควันโด
ใช่
อ่ะแล้วก็เอาคนนี้ตีคนนี้จะตีออกยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด อ่ะยี่สิบสองยี่สิบเจ็ด เฮ้ยใช่ป่าวะ
พี่ไอไอ
ยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกแปดสามห้าอ่ะซึ่งค่อนข้างทะลุกาดเลยหลายๆเด็กก็กันยากอยู่อ่ะสมมติเทควันโดตีสมมติให้ฮิตก็ได้นะครับสมมติสมมติว่าฮิต
สมมติว่า
นะครับผมอ่ะแล้วเราเห็นออเดอร์เรามีห้าใบถูกไหมครับเราก็เอาตัวนี้บิดไปเลย
บิดปุ๊บมันจะขึ้นเทคมันจะขึ้นเทคแล้วมันจะออเดอร์สองร้อยห้าพันแล้วก็จะได้ดึงไดครับ แล้วก็
อ่า
run แล้วก็ run text คนนี้แสกแสกแสกทิ้งฮะ แล้วมันจะลุกขึ้นมาสี่ใบตามออเดอร์
อ่า
แล้วก็จะบวกห้าพัน ห้าพัน ก็จะเป็นแบบนี้
ห้าพันไหมอ่ะ
ห้าพัน
อ่ะแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงเช็คเวอร์นะครับ
ให้เช็คเวอร์
คนคนนี้จะเช็คได้ทั้งหมดสามไดนะครับ
สาม เช็คเช็คไปเลยนี่เช็คโอ้โห
front นะครับ อ่า front ครับแล้วก็ critical อะไรกันครับ
เอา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 เออ
อ่ะทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เราเรายังไม่ใช้เทคเทควันโดใช่ไหมครับ เราก็โอน cri ให้เทควันโดได้เลย เพราะว่าเทควันโดเป็นตัวตีกดดันตอนจบเกมที่ดีที่สุดนะครับ
ชี้อยู่ไหนวะ
อ่ะพอเสร็จ <laughs> พอเสร็จนะครับ เราอาจจะเอา เทควันโดวิ่งก่อนเพราะเทควันโดมีสองคีใช่ไหมครับ ก็จะตีออกอ่าแปดสิบสาม สิบสามบวกแปด อ่า
สิบสามหกแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดบวกอีกห้ายี่สิบหกแล้วก็บวก front front สี่สี่หมื่นหก
วันฟอน
แล้วก็อีกคีหนึ่ง ห้าหมื่นหกสองคี
ถ้าคุณ อ่า
ถ้าได้ขนาดนี้ก็ชนะไปเถอะครับ
คอม combo คร่าวๆก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ตีให้หมดแต่ถ้าคุณ
<laughs> อ่าใช่
ถ้าคุณได้แบบนี้ทุกเกมคุณแชมป์ไปเลย <laughs> คุณชนะไปเลย
อ่า ก็คือมันมันเป็น deck ที่เราไม่ต้องเลือกลำดับตีเท่า Assassin นะครับ มันเลยเป็น deck ที่เล่นง่ายมากที่สุด deck หนึ่งเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ก็ขอจบไปเท่านี้ครับ
อ่า ขอบคุณมากครับอันนี้
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มี Shopee ให้ไปซื้อสั่งของได้นะครับที่ Shopee นะ
เอ้ ยมึงขายของเข้าร้านไปบอกเฮ้ยพี่ไม่เห็นเจอเลย อ๋อ ยังไม่ลงครับ
ครับโอเคก็ขอจบไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ